แกงหน่อไม้ใส่เห็ดหูหนูเนาะ
ใส่หม้อ แกงหน่อไม้ใส่หม้อ
อ้วน ใหญ่กว่าหน้าข้อยอีกมื้อ
เขาเอิ้นว่าคนอวบ
อ้วนเป็นหยัง
เศร้าๆๆแบบนี้ ไปเมื่อ ป้ากัน
กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคน เนาะมื้อนี้มาพบกับคำแสงพากินคือเก่าเนาะมากับ น้องสาวสาวสวัสดีกล่องก่อน
สวัสดี
น้องสาวรัดเนาะ
กินได้แล้วที่วันนี้
อยากกินหลาย
ว่าท่านได้กินจ้ะ
กินหน่อยนึงอันนั้นสิ อ้วนเนาะ เอา มื้อนี้มาในบรรยากาศเนาะกินข้าวเที่ยงเนาะคำแสงเลิกการเนาะมื้อนี้ เลิกจากการลงฝึกงานนั่นแหละยังมาพี่ ยังมา น้องเพิ่นก็เลิกจากโรงเรียนนะเพิ่นน่ะ มากินข้าวนำน้องเพิ่นมื้อนี้ แล้วก็ซื้อ หลายอย่างมากินแหละ มีแกงหน่อไม้แล้วก็อ่อม หมูหรืองัว
อืม
อ่อมหมูเนาะแล้วก็อิหยัง ส้มปลาอิหยังนี่แหละ อยู่กันสองคนเนาะว่าน้องเต้นเพิ่นเมือบ้าน ร้านบ่ได้เปิดจักเทื่อพู้นนะ นอนใช้เงินบ่มีเงินใช้หิวนอนหิวข้าวอดข้าวอดน้ำก็เมือ ร้านบ่อนเพิ่นเฮ็ดงานปิด ก็บ่หยังหลายเนาะ พบกับข้าวแซงสายกินมาพี่น้อง
เอามาไหนเหรอ
แกงหน่อไม้บ้านเรา อ๋อท่านผู้ชมแหน่กินอย่างเดียว
บอกยัง
คันได้กินแล้วก็ที่หนึ่ง แกงหน่อไม้ใส่เห็ดหูหนูเนาะ
ใส่หม้อ แกงหน่อไม้ใส่หม้อ ข้าวข้าวโพด
ส้มปลาเนาะเติ้น เจ้าเคยกินแล้วบ่ ส้มปลาหยังวะคือปลาหยังวะ แซ่บ เอาส้มๆจักหน่อย เมื่อยเนาะลงฝึกงานเลิกงานมาก็จนนี่เมื่อย ไปก็เฮ็ดเวียกในโครงการนั่นแหละซอยอ้ายน้องเพิ่นเนาะ เมี้ยนห้องหยังถูไปตอนเช้าก็ถูพื้นเนาะ สองชั้นเนาะตึกสองชั้นเป็นโรงงานสองชั้นแล้วก็ พากันถูเนาะสี่คน
เป็นตึกคือเป็นโรงงาน
เออเป็นตึกตึกสองชั้นใหญ่ๆเป็นศาลเนาะ ศาลอาญา ไปตอนเช้าก็ถูพื้นเช็ดปัดกวาดอิหยังนี่แหละแล้วก็เมี้ยนห้องบ่อนอยู่
ตอนแรกเราห้องน้ำ
ตอนเช้าก็ล้างห้องน้ำหั้นแหละเมี้ยนห้องแล้วก็ล้างห้องน้ำนำ แล้วก็ไป ก๊อปเอกสารเนาะพิมพ์อิหยังนี่แหละ พิมพ์ตาตารางอิหยังเพิ่นให้เฮ็ดเอื้อยเพิ่นให้เฮ็ดเนาะ เจ็บหัว มันก็บ่ได้หนักดอกแต่ว่า ไปอยู่ใหม่ๆเราบ่ทันได้ชิน มันเป็นแบบ มันอยากเกรงใจเนาะ
เป็นแบบสั้น
มันทันได้วางโต๊ะบ่ทันได้ถืออิหยังประมาณนี้นะ
ๆคิดว่าย้านศาลบ่แม่น
ย้านหยังเนาะคำแซงอยู่ศาลนี่ แล้วก็ เป็นศาลตัดสินแล้วก็คลิปเมื่อวานนี้เนาะคลิปออกเมื่อวานนี้เป็นคลิป ขอโทษเนาะ ที่เฮ็ดให้ FC ทั้ง FC คำแซง FC อาก้อยเนาะผิดหวังอิหยังนี่แหละ เป็นแบบดราม่ากันหลายเติบเนาะมีคนมาเว้าให้คำแซงก็หลายคน FC ก็ญ้อนว่าเพิ่นรักเนาะเพิ่นจึงเว้าเนาะ หลายคนก็เม้นมาว่า สิยกเลิกเนาะยกเลิกติดตามคำแซงเนาะคำแซงแบบ เฮ็ดโตบ่ถูกว่า กั้นน้องตากั้นอาก้อยเนาะ แต่จริงมันก็เป็นการแสดงเนาะท่านผู้ชมเนาะอยากบอกว่า หลังกล้องก็ ปกติฮักแพงกันคือเก่า แต่ว่าในคลิปเป็นการแสดง ให้เพิ่นนั่งท้ายกระบะก็นั่งหน่อยหนึ่งประมาณ40 เมตรนี่แหละนั่งพอได้คลิปเนาะพอ 3-4 นาทีจังนะ เป็นการแสดงเอ้าเป็นคอนเทนต์ของอาก้อยเนาะอาก้อยเป็นคนคิดขึ้นมาเป็นคอนเทนต์แล้วก็ ให้คำแซงแบบเป็นการให้น้องตาสกัดกั้นอิหยังนี่แหละ แต่ว่า FC ก็บ่อยากเข้าใจเนาะ มาเว้าให้คำแสง ก็จนนอนบ่หลับคืนวานนี้เนาะ เมื่อวานนี้ได้ออกคลิปขอโทษ FC แล้วก็ขอโทษอาก้อยเนาะ แล้วก็สบายสบายขึ้น
สบายใจขึ้น
นี่ก็เว้านะ กินอย่างเดียว เว้าอยู่ปากแฉะๆ เด้อ
เอาเรื่องของเจ้าเนาะ ใจเขาเว้าอีหยัง
เบิ่งนี่อ้วนขึ้นอ้วนขึ้น
ลดอยู่
รถยังนี่ซื้อมาให้นี่ นี่ซื้อมาให้ก็บ่ลิ้น ลิ้นอยู่บ่
ลิ้น
จักเทื่อฮ้อนแล้ว
ชั่วโมง
เช้าซองแลงซองนั่นแหละ ฮ้อนบาท 2 บาทเช้าแหละ สิลดจักเทื่อ
เอาตอนเที่ยงเนาะ ถ้าแบบกินอาหารก็สำก็สิมีพลังงานแรงงานซะบ่
ก็กินหลายกินส่ำพออยู่ มันสิกินให้อิ่ม ให้ลดก็อดนิดนึง กินเพราะว่ามีแนวอยู่ในท้อง อันนี้กินบ่ได้ก็จนว่านั่นนี่ คับท้อง <laughs> เดี๋ยวตอนแลงมาสิมาเบิ่ง เพิ่นสิออก เพิ่นสิเฮ็ดแนวใด เพิ่นสิออกกำลังกายอยู่บ่ สิมาจอบเบิ่ง
บ่อยู่ ข้าวเดียวแหละ
ซื้อมาให้แล้วบ่ลิ้น ซื้อมาหยังเนาะ เสียเงินซื่อๆ
ซื้อมาแย่ง
อยากได้ อยากได้ เพราะว่าซื้อมาแล้วเพราะบ่เล่นหัว มีแต่เอาไปถิ่มมันแหละ มีหยังอยากบอกกับ FC ข้อย
เอาอีหยัง
บอกมา FC ข้อยใจดีได้ อ้ายฮัก เอื้อยฮักเพิ่น มีแต่พวกใจดี ใจเว้าหยัง
เอาอีหยัง
เนี่ย ว้าว มีแต่กินกับกิน บ่เว้าหยัง เจ้าอยากได้หยัง
หม้อแดง
อยากได้หม้อแดง เนี่ยคอน FC ครับ
ก็ขอน
FC คำแสงเนาะ เพิ่นสิบ่ซอยบ่ มาขอหยังนำข้อย
เอ้า จะว่าสิซื้อให้ข้อย
ข้อยสิเอาเงินในไสซื้อ โอ้ FC โอ้ มันใจดีเพิ่นก็ซอย พอข้อยมันมีหยัง ใจดีอยู่ดอก หากบ่มีเงินซื้อ <laughs>
น้อย
มีแต่ฮอยยิ้มนี่แหละ
เขียวไปกินไปกินมา
เพิ่นจะได้หม้อแดงเนาะหม้อแดงอ่ะ หม้อเสียบไฟฟ้าเด้ เสียบไฟแล้วก็ใส่น้ำมันอิหยังทอดอิหยังนี่แหละต้มหมี่ต้มทอดไข่อิหยังก็ได้เนาะ
อีก
เฮ็ด ต้มหยังกินก็ได้นะเป็นแบบหม้อไฟฟ้าเราเสียบแล้วเป็นหม้อแดง คำแซงก็บ่เคยเห็นดอกนี่หม้อแดงหม้อแดงนะเด้ เขาเอิ้นหม้อไฟฟ้า หม้อไฟฟ้า ยังมืดๆเนาะเป็นอยู่ในห้อง
น้อง คนจอง
ว่าจะกินอยู่นอกห้อง สาดนิดหน่อยนะเข้ากะลัก
ไม่เห็นตั้งนานแล้ว
สาดน้องก็เนาะที่เคยปูกินตอนนั้น ปูแล้วก็พักเมียนอยู่นี่ข้างห้องนี่น้องเสีย ขนาดสาดมันยังหลัก ว่าอ้วนอ้วนบ่ได้ให้กิน
มากินแนวนี้
หลังสิมีผู้บ่าวนำหมู่ไผสิเอา
เนี่ยจะมาแจกเฟซมันไม่
โอ้อยากให้แจกเพจ อยากได้ผู้บ่าว
แจกแต่เฟซน้องเต็ง
อยากมีผู้บ่าว แจกหมู่ก็บ่เอาดอกน้องอ้วนบ่อ้วน
บอกบ่ได้แต่ว่ามีคนมากด
บ่มีดอกไผสิมักคนอ้วน
บ่มีเด็กๆบ่มีก็ว่า เอ้ย
แจกแต่เพจคำแซงนี่แหละเนาะ ไผอยาก โทรมาเล่นนำอยากมาคุยเล่นนำอยากแชตนำเนาะ มีเวียกมีงานก็ ทักมาได้เนาะคำแซงสิเอา เฟซขึ้นเนาะเพจคำแซงนั่นแหละชื่อวันมีชัยเนาะสิเอาขึ้นไว้นี่
ขึ้นตลอด
มีหยังอยากพาถึงน้องเพิ่นก็ นี่แหละ ทักมาทางคำแซงนี่แหละเนาะ คำแซงก็ มาเล่นนำน้องเพิ่นเรื่อยๆเนาะ มีหยังก็คุยกัน กินข้าวเที่ยงเนาะมื้อนี้ กิน พักข้าวหนึ่งจักหน่อยก็ไปเข้าเวียกคือเก่า คราวเดียวเนาะประมาณชั่วโมงหนึ่งพักเที่ยง เราก็สิบ่เว้าหยังมากมาย ก็ สิได้ลาท่านผู้ชมเนาะก็
กินมันเบิดเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คำแสง แล้วก็ น้องรัฐเพิ่นเนาะคือเก่า ก็บ่มีหยังเนาะฮักแพงกัน ไอ้น้องเรา อ้วน ใหญ่กว่าหน้าข้อยอีกมื้อ
เขาเอิ้นว่าคนอวบ
อวบอีหยัง
เศร้าๆๆวันนี้กิน ไปเมื่อ
กินข้าวแล้ว
ล้างถ้วยพร้อม
กินข้าวแล้วก็
กินแล้วล่ะ
พอแล้ว
บ่ใครเบิ่งซื่อไว้ให้เจ้ากิน
ก็สิได้ลาท่านผู้ชมอยู่นี่แหล้วเนาะ อยู่ท้ายคลิปก็บ่มีหยังหลายก็คิดฮอด FC ทุกๆคนเนาะที่ให้อภัยคำแสงเนาะ คำแสงก็ ขอโทษหลายๆเนาะที่เฮ็ดไปตัวใดบ่ดีก็ขอโทษ ขออภัยนำ